เราเกิดมาเพื่อสร้างบารมี การสร้างบารมีจะต้องสร้างกันหลายภพหลายชาติ แล้วต้องทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า เกิดมาครั้งหนึ่ง ก็มาสร้างบารมีกันจนกระทั่งหมดอายุไข ครั้นละโลกไปแล้ว ก็ต้องไปพักระหว่างทางในสุคติภพ และเมื่อถึงเวลาควรก็ต้องลงมาสร้างบารมีกันอีกต่อไป เพื่อที่จะไปให้ถึงเป้าหมายคือพระนิพพาน เพราะหากเรายังไม่ปราบกิเลสเข้าพระนิพพาน เราก็ยังคงเป็นบ่าวเป็นทาสกิเลสอาสวะอยู่ร่ำไป กิเลสอาสวะจะบังคับบัญชา ให้เราสร้างกรรมอันมีวิบากเผ็ดร้อน และจะทำให้เราต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ร่ำไป เพราะฉะนั้น ยอดนักสร้างบารมี ต้องไวต่อการสร้างบารมี และต้องไม่หวั่นไหวต่อการทำความดี เมื่อเจออุปสรรคก็อย่าได้ท้อใจ ให้มุ่งไปสู่เป้าหมายเป็นหลัก โดยเปลี่ยนจากความท้อใจมาเป็นกำลังใจ เปลี่ยนความเกียจคร้านมาเป็นความขยัน ให้ทุ่มเทกันให้เต็มที่เต็มกำลัง เพื่อที่เราจะได้บุญใหญ่หนุนนำไปสู่พระนิพพานโดยเร็วกันนะจ๊ะ ท่านพระสัพพกิติเถระ ได้ประกาศพุทธคุณเอาไว้ว่า คลื่นในมหาสมุทร เมื่อกระทบฝั่ง ย่อมแตกทำลายหายไปฉันใด ทิฏฐิทั้งปวงย่อมแตกทำลายในเพราะพระญาณของพระพุทธองค์ฉันนั้น พระองค์เท่านั้นเป็นที่พึ่งของผู้ที่ว่ายอยู่ในห้วงน้ำเป็นนาถะของผู้ไม่มีความผูกพัน เป็นสรณะของผู้ที่ตั้งอยู่ในภัย เป็นผู้นำหน้าของผู้ต้องการความหลุดพ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นแสงสว่างของโลก เป็นประทีปเอกที่ส่องนำทางชีวิต ให้สรรพสัตว์หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง หลุดพ้นจากอวิชชาคือความไม่รู้ ในการประกาศสัจธรรมที่พระองค์ทรงค้นพบ ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก พระองค์ทรงเป็นเอกบุรุษ และเป็นอัจฉริยะมนุษย์ เพราะพระองค์ทรงประกอบด้วยธรรมที่น่าอัศจรรย์หลายอย่าง ทรงสมบูรณ์ด้วยจรณะ คือความประพฤติของพระองค์หาที่ติมิได้ ไม่มีใครเทียบเทียมพระองค์ได้ ไม่ว่าจะเป็นความบริสุทธิ์สติปัญญาและมหากรุณา อีกทั้งอานุภาพของพระพุทธเจ้าก็มีมากมายไม่มีประมาณ เพราะพระพุทธองค์เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ สมบูรณ์พร้อมทั้งวิชาและจรณะ จะหาสรรพสัตว์ทั้งมนุษย์เทวดาพรหม หรืออรูปพรหม ผู้ประเสริฐกว่า หรือเสมอเหมือนพระพุทธองค์ก็ไม่มี ดังนั้น การส่งใจไปถึงพระองค์ จะเป็นการน้อมใจไปในสิ่งที่ประเสริฐที่สุด จะทำให้เราได้เข้าถึงความประเสริฐ และหลุดพ้นตามพระองค์ไปด้วย วันนี้หลวงพ่อมีตัวอย่างพุทธานุภาพ ที่เราเดรัจฉีทั้งหลาย ผู้มีบุญน้อย มักคุยโวโอ้อวด คิดจะมาโต้วาทะกับพระพุทธองค์ เพียงได้เห็นแค่ซุ้มประตูวัดพระเชตวัน ก็มาเกิดความครั่นคร้ามขนลุกขนพองขึ้นมาเสียแล้ว หวั่นเกรงในปัญญาธิคุณของพระองค์ จากที่พกพาความมั่นใจมาเต็มที่ กลับเป็นว่า ต้องหันหลังกลับแล้วก็รีบจากไป ด้วยความหวั่นไหวในพุทธานุภาพทันที เรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ เมื่อครั้งสมัยพุทธกาล ได้มีปริพาชกนักบวชนอกพระพุทธศาสนาคนหนึ่ง มีความเชี่ยวชาญในการแสดงวาทศิลป์ จึงเกิดความหยิ่งทะนงหลงตนเองว่า เป็นผู้ที่มีวาทศิลป์เป็นเลิศ เขาได้ดันด้นไปทั่วทั้งชมพูทวีปเพื่อโต้วาทะ กับนักคิดทั้งหลาย เขาได้ใช้ชัยชนะในการแสดงวาทศิลป์ ทำให้ปริพาชกหลงตัวเอง นึกว่าเป็นผู้มีวาทศิลป์เหนือกว่าผู้ใดในปฐพี ปริพาชกได้ออกเดินทางหาผู้ที่จะโต้วาทะกับตน จะรู้ถึงเมืองสาวัตถี และเที่ยวถามชาวเมืองหาบุคคล ที่มีความสามารถโต้วาทะกับตน ชาวเมืองบอกว่า พระบรมศาสดาประทรงสัพพัญญุตญาณ ทรงเป็นผู้มีวาทะเป็นเลิศกว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลาย หาผู้ใดทัดเทียมไม่ได้ นักปราชญ์ในชมพูทวีปทั้งสิ้น ที่ประสงค์จะโต้วาทะกับพระพุทธองค์ ก็ย่อมได้รับความปราชัย ประดุจคลื่นใหญ่ที่พัดพาทุกอย่างกระทบฝั่งได้ แม้คนที่มีวาทะเป็นเลิศเช่นท่านหรือเลิศกว่าท่านสักร้อยเท่าพันเท่า พระองค์ก็ทรงสามารถโต้วาทะกับบุคคลเช่นนั้นได้เป็นแน่แท้ ปริพาชกได้ฟังเช่นนั้น ก็มีท่าทีไม่พอใจ รีบถามอย่างทันควันว่า ก็เดี๋ยวนี้ศาสดาท่านพำนักอยู่ที่ไหน ไม่ได้รับทราบว่าพระองค์ประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหาร จึงมุ่งตรงไปยังวัดพระเชตวัน โดยมีมหาชนติดตามไปดูการประลองวาทศิลป์ ระหว่างปริพาชกและพระบรมศาสดา มาถึงพระเชตวัน ปริพาชก แต่เห็นเพียงซุ้มประตูที่พระราชกุมารพระนามวเชษฐ์ ทรงสละทรัพย์เก้าโกฏสร้างถวาย จึงถามมหาชนว่า พระสมณโคดม ประทับอยู่ในปราสาทหลังนี้หรือ เมื่อทราบว่าที่ตนเห็นเช่นนั้นไม่ใช่ปราสาท แต่เป็นเพียงซุ้มประตู จึงดำริว่า เพียงแค่ซุ้มประตูยังยิ่งใหญ่อลังการถึงเพียงนี้ และคฤหาสน์ที่ประทับจะยิ่งใหญ่เพียงไรหนอ ปฏิทราบถึงความงดงามยิ่งใหญ่อลังการ ของพระคันธกุฎีจากมหาชนแล้ว ก็เกิดความหวาดหวั่นขึ้นมาว่า พระสมณโคดม มีที่ประทับใหญ่โตโอฬารถึงเพียงนี้ ย่อมแสดงว่าพระสมณโคดม เป็นผู้ยิ่งใหญ่โดยศิลปวิทยา สมดังคำร่ำลือ เราคงโต้วาทะสู้พระสมณโคดมไม่ได้หรอก เมื่อคิดแล้วปริพาชกก็บังเกิดความครั่นคร้ามในพุทธานุภาพ ไม่กล้าที่จะเหยียบย่างคำว่าพระเชตวัน เขารีบผันหลังฝ่าวงล้อมหนีไปทันที มันก็ตายน้อยเนื้อเก้งกวางหรือสัตว์เล็กๆเมื่อรู้ว่านี่คือถ้ำทองสิริ ซึ่งเป็นที่อยู่พญาราชสีห์เจ้าป่า ก็มาเกิดความขลาดกลัว ไม่กล้าก้าวเข้าไปใกล้กว่านั้น รีบหลีกหนีไปหากินที่อื่น ก่อนที่พญาราชสีห์จะตื่นขึ้นมาหาเหยื่อ มหาชนเห็นใบหน้าชุ่มเหงื่อของปริพาชกที่รีบเดินจากไป ไม่กล้าแม้กระทั่งหันกลับมา ต่างก็สงสัยว่า ทำไมปริพาชก จึงเกิดการเปลี่ยนใจขึ้นมาอย่างกระทันหัน จึงพากันไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา เมื่อพระบรมศาสดาทรงทราบเรื่องราวทั้งหมดจึงตรัสว่า ดูก่อนอุบาสก อุบาสิกา ปริพาชกเพียงแค่เห็นซุ้มประตูของเราก็เกิดความกลัวแล้ว หนีไปนะไม่ใช่เฉพาะแต่ในกาลนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนก็หนีไปโดยการนี้เช่นกัน แล้วก็ทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าว่า ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์ บังเกิดเป็นพระราชา เสวยราชสมบัติในเมืองตักกศิลาแคว้นคันธาระ พระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี ทรงดำริที่จะยึดเมืองตักกศิลา จึงยกทัพไปล้อมเมืองตักกศิลา ทรงวางแผนในการรบด้วยอุบายที่เฉียบคมเป็นอย่างดีโดยพระองค์เอง พระเจ้าพรหมทัตวางแผนการรบแล้ว ก็ทรงตรวจพล ตรัสปลุกใจเหล่าทหารกองทัพพาราณสีให้ฮึกเหิม จากนั้นทรงมีราชโองการ ให้เคลื่อนทัพเข้าใกล้ประตูนครตักกศิลา เมื่อทอดพระเนตรเห็นเพียงแค่ซุ้มประตูเท่านั้น ก็เข้าใจว่าเป็นพระราชมณฑียนของพระเจ้ากรุงตักกศิลา เมื่อทรงทราบความจริงจากเหล่าเสนาว่า นี่เป็นเพียงแค่ซุ้มประตูพระราชมณฑียนเท่านั้น จึงดำริว่า เพียงแค่ซุ้มประตูยังยิ่งใหญ่อลังการถึงเพียงนี้ และพระราชมณฑียนอันเป็นที่ประทับของพระเจ้ากรุงตักกศิลา จะยิ่งใหญ่เพียงใด เราได้ทราบมาว่าปราสาทนั้นงดงามยิ่งใหญ่อลังการ ประดุจเวชยันตปราสาทของท้าวสักกะเทวราช เพียงแค่ซุ้มประตู ย่อมแสดงเห็นถึงแสนยานุภาพอันไม่มีประมาณ ของพระเจ้าตักกศิลา เมื่อเทียบแล้วเราก็เป็นเหมือนแสงหิ่งห้อย ที่ไม่มีวันเปล่งแสงสู้กับดวงตะวันที่โชติช่วงได้ เราไม่อาจจะต่อกรกับพระเจ้ากรุงตักกศิลาได้หรอก ตำรวจแล้วก็รีบยกทัพกลับเมืองตนด้วยความหวาดกลัว ต่อแสนยานุภาพของพระโพธิสัตว์ พระบรมศาสดาทรงประชุมชาดกว่า พระเจ้าพาราณสีในครั้งนั้น แต่เป็นปรายิปริพาชกในครั้งนี้ ส่วนพระราชาเมืองตักกศิลาคือพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ย่ำยีลัทธิมิจฉาทิฏฐิของเหล่าเดรัจฉีทั้งหลาย เห็นไหมจ๊ะ ว่าบุคคลผู้มีบุญน้อยไม่อาจเทียบพุทธคุณอันไม่มีประมาณได้ พระองค์ทรงเปี่ยมล้นด้วยพระบารมี ที่สั่งสมมายาวนานถึงยี่สิบอสงไขยแสนมหากัป การที่มีใครจะมาเทียบพุทธบารมี จึงเปรียบเสมอกับการเอาโพรงของต้นตาลไปเทียบกับอวกาศที่เวิ้งว้าง หาที่สุดไม่ได้ เหมือนกับเอานกนางแอ่นไปเทียบกับพญาครุฑ ที่บินได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบโยชน์ เหมือนกับเอาน้ำในงวงช้างไปเทียบกับน้ำในมหาสมุทร เหมือนกับเอาคนที่มีข้าวสารเพียงหนึ่งทนาน ไปเทียบกับสมบัติพระเจ้าจักรพรรดิ และเหมือนกับเอาแสงสว่างของหิ่งห้อย ไปเทียบกับแสงสว่างของพระอาทิตย์ เพราะฉะนั้นให้ลูกๆทุกคนปลื้มปิติใจ ที่เราได้เกิดในบวรพระพุทธศาสนา มีพระบรมศาสดาผู้เปี่ยมล้นด้วยบุญบารมี และทรงเป็นต้นแบบในการสร้างบารมี ทำให้เรารู้จักหนทางไปสู่สวรรค์นิพพาน ดังนั้นให้ลูกๆทุกคนหมั่นตรึกระลึกนึกถึง พระพุทธคุณกันให้มากๆและตั้งใจสร้างบารมีตามอย่างพระพุทธองค์ และหมั่นฝึกใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงเนื้อแท้ของพุทธะภายใน คือเข้าถึงพระธรรมกายในตัว ให้ได้กันทุกคนนะจ๊ะ